พี่แหม่มจินตลาทราบไหมคะต้นนั้นอะที่พี่กำลังปักน่ะดอกสีม่วงน่ะใช่ไหม ไม่อยากเชื่อเลยนะคะน้องแหม่มเมื่อเช้านี้ได้แอบมาก่อน น้องแหม่มได้ปัก ต้น กระพึกนะคะไว้ที่ดอกสีม่วง
โอ้จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ นั้นถือว่าชาติหน้าเราต้องเจอกันแล้วนะคะพี่แหม่ม
อุ้ย
<laughs> น่าเจอกันละ ของน้องแหม่มเนี่ยติดไปสิบเก้าเหรียญ
เออ
ติดไปก็เลยบอกกับน้องอิ๋วว่ามาทายกันซิว่าพี่แหม่มจินตลาจะติด
ค่ะ
จะติดต้นไหน
โอ้นี่เลยสีเดียวกัน
ไม่น่าเชื่อเลยสีเดียวกันดีแล้วที่มาด้วยกันได้ก็ขอให้พี่แหม่มมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะน้องแหม่ม
ค่ะ เราได้มาทำบุญที่วัด
วัด
พรหมจักร
พรหมจริยการามค่ะ
การามที่เฟสโนหรือวัดท่านอาจารย์ด็อกเตอร์
เฟสโน ค่ะแล้วเราจะกลับมาอีกนะคะ
แล้วเราต้องขอบคุณพระอาจารย์วิรัตนะคะที่พระอาจารย์วิรัตนะคะที่
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณพระอาจารย์วิรัตด้วย ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง
ใช่แล้วก็เป็นเครื่องเสียงแล้วก็ยังเอ่อกระติกน้ำร้อนด้วย <laughs> ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวมงด้วยที่โทรศัพท์เข้ามาหาท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
วันที่เราออกทีวี
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยท่านอาจารย์
รวมทั้งที่นี่ก็พี่น้องชาวลาวนะคะหลายคนนะคะพี่เวียงทองด้วยที่ช่วยให้ให้เราได้มีโอกาสมาที่วัดแห่งนี้นะคะ
แล้วก็พี่เวียงทองด้วย ค่ะแล้วก็สำคัญ driver ก็คือคุณณรงค์ศักดิ์
ค่ะ
นะคะจากร้านดอกหญ้าแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็เป็นพิธีกรอีกก็คือน้องอิ๋วนะคะของ
ค่ะ ค่ะรวมทั้งช่างทำผมนะคะและช่างแต่งหน้านะคะโดยอาจารย์แหม่มนะคะนี่ค่ะสวยงามไหมคะ
อ่า
นี่นะคะแล้วก็มีขนตาด้วยวันนี้ติดขนตาสวยงาม
ทำให้สวยเลย ค่ะพี่แหม่มแล้ววันนี้นะคะพี่น้องชาวเฟสโนนะคะยังไม่ทันได้เปิดกล่องเลยอะหมดไปแล้ว
อุ้ยเหมาลังไปเลยค่ะน่ารักมากเลย
หมอน่ารักมากโดยเฉพาะ แม่ครัวที่อยู่ด้านหลังนะคะจะเป็น พี่ศรีเจ้าของหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
พี่สี นะคะ
เอาไปหนึ่งลังเต็มๆเลยน่ารักทุกคนแล้วก็ยังมีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในเมืองอีก
หนึ่งลังใหญ่เลยค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรลืมถามอีกลังหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณแทนพี่แหม่ม
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
นะคะอย่างนี้พี่แหม่มกลับไปนะมีกำลังแบบแสดงละคร
ใช่ค่ะจะได้แสดงละครแล้วก็ให้สนุกๆนะคะมาให้ผู้ชมได้ชมกัน
นะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวตอนนี้ข้างในโบสถ์กำลังรับประทานอาหารหลังจากที่ฉันเพลแล้วเดี๋ยวจะมีพี่น้องประชาชนจะออกไปข้างนอกมาหาพี่แหม่มนะคะเดี๋ยว
นะคะ เดี๋ยวรอ ใช่ ใช่ค่ะก็จะมาร่วมกันถ่ายรูปแล้วก็จะมาชิมกาแฟ บี เชฟ Coffee ของพี่แหม่ม
แล้วพี่แหม่มวันนี้เห็นบอกว่าจะชงกาแฟให้ทานด้วย
ใช่ตอนนี้รอน้ำร้อนอยู่ค่ะ
น้ำร้อนอยู่นะคะอดใจรอนะคะหาโอกาสแบบนี้มีอีกแล้วค่ะสักครู่ค่ะเดี๋ยวจะพาพี่แหม่มไปรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันอีกค่ะ
ค่ะ